สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นมีงานรถแห่นะครับ มีงานร่วมพ้นหรือว่าชุมนุมรถแห่ อยู่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ อยู่ ตรงบริเวณถนนเส้นราษีไศลมหาชนะชัยนะครับ พี่น้องตรง
ห้านาที
บริเวณของ เดอะไนท์เก่านะครับ พี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องครับ
พร้อมแล้วส่งสัญญาณโบกสะบัดธงเขียว เตรียมตัวให้พร้อม
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องครับ
โบกธงเขียวสะบัดพร้อมหรือยังครับทางด้านรถ
เป็นรถแห่วิดาซาวต่อนะครับ หลังจากรถแห่วิดาซาวเป็นรถแห่
ชุมนุม
สไลเดอร์
รถแห่นะครับ พี่น้องครับ
ครับ ครับ
รถแห่เล็กนะครับพี่น้องครับ
รถแห่กำลังเช็คระบบนะขายน้ำปลานะ ด้านหน้าด้านไส้ด้านไส้ด้านขวดแรงกระแรงไข่กระไข่น้ำปลาน้ำปลา
ครับ ใช่ครับผม
เป็นงานรถแห่เล็กนะครับ ของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่วนทั้งบนก็เป็นเวทีใหญ่นะครับ พี่น้องครับ เป็นงานชุมนุมรถแห่ ชุมนุมรถแห่เล็กของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สถานที่จัดงานก็อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มี รถแห่เล็กมากันโอ้โหเยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่ามากัน เยอะเลยทีเดียวนะครับ งานนี้
ฝากฝากถึงรถแห่
สรรพคุณสรรพคุณอย่างบอ บอกครับยาวโลดนะครับผม นะครับผมห้านาที
ฉีดเลย
นะครับโอเคเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ครับผม
ปองซาวปองซาว
ของซาวนะครับเดี๋ยวช่วงเช้าจะเป็นการ ฟังเสียงแต่ละคันก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเป็นบรรยายสรรพคุณด้วยนะครับผมอ่ะรถแห่คันต่อไปของ วิดาซาวนะครับระบบ
Oi, atenção.
<laughs> รถแห่แสนบุญมาครับผมพี่
เป็นงาน มิตติ้งรถแห่เล็กของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่มาจัดงานที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศของรถ แห่เล็กนะครับ ซึ่งมีรถมาโอ้โหเยอะมากนะครับคุณผู้ชม งานนี้รถแห่มาเยอะมากๆนะครับ กี่คันครับเดี๋ยวผมนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคันทางนี้แปดแล้วนะครับ มาดูทางนี้ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ ที่นับได้นี่คือ ยี่สิบ คันนะครับคุณผู้ชมเป็นงานมิตติ้งรถแห่หรือว่า งาน เป็นการทำบุญนะครับ เป็นเหมือนกับว่าระดมทุนบริจาคให้น้องๆเขานั่นเองนะครับ ที่ อำเภอราษีไศลนะครับ งานนี้จัดอยู่ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้วันที่สามสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ คืนนี้ก็จะมีคอนเสิร์ต ของรถแห่ บี ที เค Audio ศรีสะเกษที่จอดอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านมาชมงานกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ